ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน S-Music นะครับ มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ นี่ครับ เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าระบบทรานอะคูสติกนะครับ ไม่ต้องเจาะ body นะครับ ตัวนี้ติดตั้งอยู่ที่ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ กีตาร์คุณภาพนะครับ พิเศษเลยวันนี้นะครับ แถมเคสนะครับ hard case แบบดีเลยครับ hard case แข็งแรงบุฟองน้ำอย่างดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ระบบทรานอะคูสติกก่อนนะครับ นี่เป็นระบบตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน เปิดสวิตช์นี่ครับ จะติดตั้งอยู่ในซาวหูนะครับ ตัวนี้ก็คือใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเจาะ body ด้วยนะครับ เปิดเสียงก่อนครับ นี่ระบบทรานอะคูสติกมีลำโพงนะครับ อ่าโอเคใช้งานได้แล้วก็มี tuner ในตัวนะครับ นี่ถ้าจะใช้ tuner ก็กดตั้งไฟได้นะครับ เห็นไหมไฟสะดวกสบายนะครับ พกพานะครับ ก็ปรับได้เยอะนะครับ มี reverb นะครับ เดี๋ยวผมขยับก่อนเห็นไหมอันนี้คือมี tuner นะครับ ตั้งสายนะครับ นี่ปุ่มที่ผมชี้นี่คือคอรัสกับ delay นะครับ แล้วก็มีบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ เราเอาไว้ฝึกนะครับ เปิด backing track แล้วก็เล่นตามได้ แล้วก็มีไมค์นะครับ ไมค์รุ่นนี้นะครับ รุ่น K หก ทรานอะคูสติกนี่เป็นไมค์ที่ดังมากๆนะครับ ไมค์คือไมค์เลยนะครับ ไม่ใช่รุ่นเหมือนรุ่นอื่น คือไมค์ไม่ค่อยดังนะครับ รุ่นนี้ดังมากครับ ต่อออกลำโพงก็คือใช้เล่นสไตล์เคาะตบนะครับอ่าตัวนี้ปุ่มแรกจะเป็น reverb นะครับ ปุ่มที่ผมมือผมชี้นะครับใช้งานง่ายครับ แล้วก็สามารถ tuner ได้ ตั้งสายได้ ตั้ง drop ได้ด้วยนะครับแหมมีตั้งเสียง standard ได้ ตั้ง drop ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ มันจะมีไฟโชว์สองตัวนะครับ ก็เราตั้งตั้งแฟลชก็ได้นะครับอ่า Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ นี่กีตาร์คุณภาพนะครับ มาติดตั้งทรานอะคูสติกก็คือมีลำโพงในตัวแล้วก็จบเลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกครับ แคมปิ้งนี่สบายเลยครับนี่ นี่ครับ โลโก้สวยเป็นเป็นกีตาร์ใหม่นะครับมือหนึ่งแล้วก็ผม set up อย่างดีนะครับ fretboard นี่ลงน้ำยาดูแลเนื้อไม้อย่างดีนะครับ fret นี่ขัดลื่นปื๊ดนะครับ แต่ง set up อย่างดี ครับหมุดผมให้เป็น ไม้ ebony ไปนะครับดำนี่สวยครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเคสกันบ้างนะครับเคสแถมฟรีนะครับตัวนี้ โอเค เคสก็จะเป็นมี กุญแจนะครับแล้วก็ อะไหล่เนี่ยเป็นโลหะสีทองนะครับสวยงามเลย อ่าแล้วเปิดให้ดูครับ ข้างในเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสีดำนะครับ นี่เป็นกำมะหยี่สีดำนะครับ ก็จะมีช่องเก็บอุปกรณ์ครับพวกสายกีตาร์สายแจ็คนะครับนี่กุญแจก็แถมให้นะครับนี่กุญแจล็อก อย่างดีนะครับ เป็น hard case แข็งแรงคุณภาพครับก็เดี๋ยวผมใส่กีตาร์ให้ดูนะครับ โอ้โหสวยเลยครับนี่ ครับ ราคานี้คือให้เฉพาะ คนที่เห็น โพสต์คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับปกติกีตาร์ทรานอะคูสติกรุ่น เค หก ผมขายอยู่ที่ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทครับตอนนี้ คือ เอาเคส มาเท่ากับมาแถมนะครับแต่ว่าก็ ปรับเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเหมือนเหมือนได้แถมเคสฟรีนะครับ อุปกรณ์พวกสายกีตาร์พวก สายแจ็คอะไรเนี่ยแถมอยู่แล้วนะครับแถมให้ไปอีกนะครับนี่คุ้มเลยนะครับ ปกป้อง มี hard case แข็งแรงแล้วก็ ด้านบนจะเป็น ฟองน้ำนะครับทำเพื่อเสริมรองรับการกด กดของคอกีตาร์ให้กีตาร์ไม่ขยับนะครับอ่าเห็นไหมแน่นหนาครับ ทำให้กีตาร์เรา safe อย่างปลอดภัยนะครับผมปิด tuner ก่อน โอเค ครับก็ใช้งานง่ายครับเนี่ย ใครสนใจก็ ทักเลยนะครับคลิปนี้ได้ hard case สวยๆไปหนึ่งใบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ไปก่อนนะครับ